แรกเริ่มเดิมทีถือว่าเป็นร้านขายของชำขายพวกน้ำตาลอาหารแห้งข้าวสารขายกาแฟ เนื่องจากว่าทำเลมันอยู่ตรงจุดท่าเทียบเรืออ่าวฉลองลูกค้าที่แวะเวียนไปมาก็คือชาวประมงคนท้องถิ่นแถวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยชาวประมงเนี่ยจะต้องแวะเพื่อจะซื้อข้าวสารน้ำตาลบ้างก็ติดค้างไว้ก่อนเมื่อออกไปหาปลาได้ปลากลับมาก็เอาปลามาแลกเอามาขายกลับคืนให้ทางร้าน ก็เริ่มจากโต๊ะเพียง6โต๊ะเมื่อเพื่อนฝูงมาทางร้านก็เผาปลาให้ทานในสมัยนั้นเนี่ยการจะไปหาฟืนก็คงจะไกลก็อาศัยกาบมะพร้าวนี่แหละค่ะเอามาเผาแล้วก็ย่างปลาเผาซีฟู้ดที่ได้มาเนี่ยก็เป็นที่ติดอกติดใจเราผูกพันกับชาวประมงที่นี่มากตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เรายังอุดหนุนซื้ออาหารทะเลจากชาวประมงตรงนี้มันเป็นท่าเรือเพราะฉะนั้นชาวประมงจะอยู่กันแถบนี้พอได้ปลาหาปลามาก็จะมาขายให้ที่ร้าน ทราบไหมคะว่าเรา50 ปีแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นโลคอลมากคนจะมองไปที่หาดป่าตองหรือหาดกะตะกะรนเพราะว่าทะเลสวยแต่พอร้านสวยปุ๊บเนี่ยนะคะแม้แต่กระทั่งคนท้องถิ่นเองก็ปรับตัวตอนนี้ถือว่านอกจากอาหารแล้วเนี่ยคนมานั่งบรรยากาศด้วย อ่าวฉลองตอนนี้ถือว่าสวยงามจริงๆเพราะว่ามันมีมารีนามันมีท่าเทียบเรือมันได้เห็นพวกเกาะแก่งต่างๆเราทำให้อ่าวฉลองสวยงามนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจเหมือนกัน แนะนำเมนูตั้งแต่เปิดร้านก็คงจะเริ่มจากไก่ต้มเปรตเคยได้ยินไหมคะ ต้องบอกว่าไก่ต้มเปรตก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่แปลกที่คนบอกว่าอะไรกันไก่ต้มเปรตต้องมาชิมรสชาติของไก่ต้มเปรตเนี่ยจะไม่เหมือนกับต้มยำเราใช้หอมแดงเนี่ยเป็นกำมือเลยค่ะที่ว่ามาตำมาปั่นใช้พริกเขียวเท่านั้นที่จะมาผสมปรุงรสกับพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดรสชาติจะแปลกออกไปแล้วก็ใช้น้ำมะขามเป็นหลักนะคะอยากจะให้ลอง <laughs>
อ้อมกปลาอินทรีค่ะมีพริกขี้หนูแห้งเกลือพริกไทยดำก็ใส่ตะไคร้กระเทียมนะคะแล้วก็เอาไปปั่นด้วยกันค่ะใส่ไข่แล้วก็ปั่นด้วยน้ำกะทิน้ำเดียวค่ะเนื้อปลาไม่มีกระดูกนะคะเนื้อปลาล้วนๆเลยพอกวนได้ที่จะไหมเราก็จะใส่ใบมะกรูดไปค่ะ เอาใบตองแล้วก็เราก็ใส่ใบชะพูลงไปแล้วเราก็ห่อและใช้ไม้กัดกัดนะคะพร้อมในการไปนึ่ง
ห่อหมกภูเก็ตของเรามีชื่อเสียงเพราะว่าเราใช้ปลาอินทรีทำห่อหมกนะคะ แล้วก็จะมีพวกเบือทอดนะคะเบือทอดนี่คนกรุงเทพอาจจะงงว่าคืออะไร
เก็บมา5 ปีแล้วครับเป็นที่ของเราเลยครับเป็นน้ำสะอาดที่ว่าน้ำที่สดใสมากคือน้ำธรรมชาตินะครับหยดมันจะรออยู่ครับมันจะโผล่ขึ้นหยดมัน ตรงกลางมันก็มีสวยอันนี้แต่มันจะยาวเกินนี่มันพอดีพอตัดยอดเสร็จแล้วก็ลอยน้ำไว้ครับถ้าวางในน้ำแบบนี้มันสดอยู่ตลอดครับช่วยก็วางบนเรือแล้วก็ล้างให้สะอาดทำกับข้าวได้เลยครับ
เบือทอดก็เป็นกุ้งชุบแป้งทอดต้องทานกับน้ำจิ้มมะขามพริกแห้งเป็นรสชาติเอกลักษณ์โดยเฉพาะ แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบของเราแทบจะเรียกว่าริเริ่มเลยใช้กุ้งเสียบไม้ใช้กะปิอย่างดีแล้วก็มาตำแล้วก็เราจะเสิร์ฟกับผักพื้นบ้านนานาชนิดตามท้องถิ่นเนี่ยค่ะ อาหารทะเลเราสดมากค่ะกุ้งมังกรซาชิมิกับกุ้งลายเสือซาชิมิเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบเลยค่ะ ปลามงเนี่ยเป็นปลาในทะเลอันดามันเนี่ยค่ะมันจะเป็นปลาน้ำลึกด้วยปลามงเนื้อจะแน่นอร่อยแล้วเนี่ยมันก็ไม่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปแต่ว่ามันจะเป็นกลางๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเผาอย่างที่บอกว่าเนื่องจากว่าเราเผาด้วยกาบมะพร้าวเวลาเผาแล้วมันจะไม่แห้งแล้วมันได้กลิ่นของการรมควันไปด้วย
มะพร้าวสดเขาปอกมาใหม่ๆเราก็ไปซื้อลูกมาแล้วก็มาปอกเปลือกเอามาใช้เผาปลา กะลาไว้ทำทานพวกเนื้อมะพร้าวเอาไว้ปั้นกะทิทานเร็วกว่าแต่ร้อนกว่าแต่ว่าความหอมมันไม่มีทานกากมะพร้าวมันจะมีน้ำมันและก็มีความหอมด้วยทำให้ลูกค้ากินแล้วอร่อย
ชาวต่างชาติคนหนึ่งเนี่ยยื่นทิปให้กับบางบ่าวยกนิ้วโป้งให้แล้วบอกว่าไปมาทุกที่แล้วไม่เคยทานบาร์บีคิวที่ไหนอร่อยเหมือนที่ร้าน จากลูกค้าก็กลายเป็นคนรู้จัก จากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง และสุดท้ายกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน
การทานร้านอาหารที่นี่ครั้งแรกเนี่ยมีความรู้สึกประทับใจมากโดยเฉพาะรสชาติของอาหารทานแล้วมันถูกปากเนื่องจากเขาทำเป็นเอกลักษณ์เหมือนกับภูเก็ตสำหรับอาหารของร้านกันเองนะคะน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำชุบกุ้งเสียบของร้านกันเองเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วอีกอันนึงที่เราชื่นชมมาก็คือเบื่อทอดยาชงแล้วอาหารต่อมาที่สำคัญที่สุดมาแล้วเป็นปลาเผาที่เขาใช้เปลือกมะพร้าวปลามงเผาแล้วอร่อยเพราะว่าเนื้อมันหวานเราต้องทานด้วยน้ำจิ้มส้มมะขามกับซีอิ๊วดำที่มาที่นี่ทุกครั้งของร้านกันเองเราจะมาในงานสำคัญเช่นงานครอบครัวนัดพบทานข้าววันเกิดและที่สำคัญคือเพื่อนฝูงที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากกรุงเทพเราจะไม่เคยลืมอันดับแรกที่นึกถึงก็คือร้านกันเอง
คือคุณแม่เป็นคนแนะนำมาค่ะคือคุณแม่พามาเมื่อก่อนนี้แล้วก็คือชอบบรรยากาศ
ก็แฟนพามาค่ะ ได้ลองมาทานที่นี่ก็คือติดใจแล้วเพื่อนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มาก็พามาเหมือนกัน เหมือนเป็นที่ที่รับแขกบ้านแขกเมืองอ่ะคือมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ทานข้าวไปก็มองวิวทะเลไปด้วยบรรยากาศดีค่ะ
ปลามงทอดเครื่อง ไก่ต้มเป็ดแล้วก็ซาซิมิกุ้งค่ะรสชาติอร่อยมากตัวซาซิมิเนี่ยค่ะจะหาทานที่อื่นไม่ได้เลยกุ้งสดและเด้งมีจริงค่ะต้องกินค่ะต้องชิม
ชอบเบื่อทอด เมนูที่แบบเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ย
คือประทับใจทุกครั้งนะคะที่มาร้านกันเองค่ะไม่ว่าจะพาผู้ใหญ่มาพาเพื่อนมาถ้าสมมติว่ามีเพื่อนมาจากกรุงเทพทุกครั้งก็จะพามาร้านที่ร้านกันเองทุกครั้งค่ะเพราะว่าชอบบรรยากาศอาหารอร่อยที่จอดรถสะดวกค่ะยังไงก็ขอให้แบบร้านกันเองครบรอบ50ปีนะคะอยู่คู่กับจังหวัดภูเก็ตไปนานๆค่ะขอบคุณค่ะ
แคปเนี่ยเป็นความคิดของลูกค่ะ เป็นความคิดของลูกชายว่าเราก็น่าจะทำเป็นร้านเล็กๆ อีกสักร้านหนึ่งเป็นอาหารสไตล์ยุโรป สไตล์เมดิเตอร์เรเนียน สไตล์ญี่ปุ่น ให้มันแตกต่างออกไป ตรงอ่าวฉลองเนี่ยจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้น เนื่องจากว่ามีสนามหญ้ากว้างด้วย บางคืนเราก็จัดเป็นอีเวนต์ บางครั้งเนี่ยช่วง Sunday Brunch เราก็มีให้บริการนะคะ จากนี้ไปเนี่ยจะมีโครงการอะไรอาจจะมีกันเองที่ไหนหรือเปล่าอะไรเนี่ยดิฉันก็คงจะฝากความหวังไว้กับลูกๆแล้วค่ะก็ต้องให้เขาเป็นคนคิดพิจารณานะคะ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่สร้างร้านอาหารกันเองขึ้นมานะครับณวันนี้ก็เป็นรุ่นของลูกๆมีทางพี่สาวผมมีผมแล้วก็มีทางน้องชายนะครับผมเองได้มีโอกาสเข้ามาบริหารต่อจากคุณแม่เนี่ยตอนปี 2019 ในหลายๆอย่างที่เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องทำในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพสินค้าพัฒนารสชาติอาหารพัฒนาในเรื่องของด้านบริการการดูโครงสร้างสวัสดิการของทีมงานก็สำคัญคือทีมงานเนี่ยเป็นคนสำคัญเปรียบเสมือนครอบครัวของเรายิ่งร้านมีอายุ 50 ปีแบบนี้นะครับก็จะมีทีมงานที่อยู่กับเรามา 30 ปี 40 ปียังไงก็ต้องดูแลกันเหมือนญาติพี่น้องนะครับ สำหรับเวลาที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอบคุณอดีตที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องปรับปรุงในวันนี้ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้โอกาสผมมาบริหารงานร้านอาหารกันเองแอท เพียร์ในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านจากใจนะครับที่ชื่นชอบร้านอาหารกันเองแอท เพียร์ทางเราก็สัญญาว่าจะทำร้านอาหารกันเองแอท เพียร์ให้ได้คุณภาพแบบนี้เป็นร้านอาหารคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตตลอดไปครับ
ดิฉันเองก็อยากจะขอบคุณสื่อสมัยต้นๆเลยหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยสื่อเคยเขียนว่าร้านกันเองเนี่ยถ้ามาภูเก็ตไม่มาร้านกันเองเหมือนกับไม่ถึงภูเก็ตตัวนี้เป็นกระบอกเสียงให้กับร้านที่ได้ก้าวมาถึงจุดนี้เราตระหนักเสมอทางลูกๆเองก็คงจะตระหนักเสมอว่าจะต้องทำให้คงเป็นร้านคู่บ้านคู่เมืองก็สำคัญที่สุดดิฉันคิดว่าต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนท้องถิ่นที่แวะเวียนมาอุดหนุนนอกจากอุดหนุนเองแล้วเวลาแขกหรือเพื่อนมาจากต่างจังหวัดก็จะต้องพามาใช้บริการที่นี่ดิฉันคิดว่าตรงนี้สำคัญมากก็คงจะต้องฝากคำขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ได้สนับสนุนร้านค่ะ